ทำงานหนัก เล่นกีฬา หรือรู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายอยู่บ่อยๆ ใช่ไหม วันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆจากธรรมชาติที่ช่วยลดอาการอักเสบได้แบบอุ่นใจ สูตรนี้คืออะไร ใช้ยังไง ไปหาคำตอบกัน สุภาBeeFarm วันนี้พามารู้จักตัวช่วยสุดปังที่หลายคนอาจมองข้ามไปค่ะ นั่นก็คือขมิ้น ขมิ้นมีสารสำคัญชื่อว่าเคอร์คิวมิน ซึ่งมีคุณสมบัติลดอาการอักเสบได้ดีมาก ทั้งอาการปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ หรือแม้แต่เมื่อยล้าจากการทำงาน และถ้าจะให้ดี เราแนะนำให้ชงขมิ้นกับน้ำอุ่น เติมน้ำผึ้งแท้ลงไปนิดนึง จิบตอนเย็นก่อนนอนคือที่สุด นอกจากจะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าแล้ว ยังช่วยให้หลับสบายขึ้นด้วยนะ ใครที่ออกกำลังกายบ่อย หรือรู้สึกปวดปวดตามตัว ลองเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่าย อร่อยอุ่นใจแถมยังได้ประโยชน์แน่นเต็มแก้ว แล้ววันนี้คุณกินน้ำผึ้งหรือยังคะ บ๊ายบาย